สวัสดีครับ มื้อนี้มาตามแนวทางแม่กองให้ด่วนๆ นะครับ ในงวดก่อนเพิ่นเข้า 309 นะครับ แล้วก็ 87 ตรงๆ เด้อนะครับ เข้าบนเข้าล่าง งวดนี้เพิ่นฝันดีแล้วพี่น้อง ฝันเป็นโตคือเก่า มีคนมาบอกคือเก่านะครับ ในงวดนี้ฟ้าวไปติดตามกันด่วนๆ ว่าแม่กองเพิ่นได้ตัวใด เพิ่นให้มาตัวใด ไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับแม่กองครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หมอรวยครับ แม่ตุ้ยมาตามแม่กองเด้อนะครับ ในงวดก่อนยายถืกทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
ถืก 309 แล้วก็เลข 87 แม่นปะ
แม่น
ถืกกันเนาะ ถืกทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ทั้งบนทั้งล่าง 87 เป็นเลขล่าง
เป็นเลขล่าง 309 ก็ถืกนะครับ
บัดนี้เอาเลขอยู่รถนำแน่รถเลขล่าง เพราะว่าขี่รถกับเลี้ยว ไปทางไหนบุฝัน คืนที่สอง บัดนี้ผู้ชายบักหนึ่งมามักเลี้ยว ความฝันก็บ่ยาวดอก เลี้ยวแล้วเอาไปตึกปลามาซะกัน เอามาแกงเฮียนน่ะ เท่านั้น
อันนี้ฝันสอง
เออ จังฝันว่าได้เลขนี่ก็คือที่แรกพุ่นละ
ไปต้องงวดพุ่นน่ะ
เลข 8 อยู่ซั่น เลข 6 อยู่ซี่ก็ยังว่า
อยู่คนละหม่อง
เออ เฒ่านั่นนั่งกลาง เฒ่ามาขายเลข คันเขียนว่า คันเขียนช้าปานเนี่ยมาสิเขียนเอา แม่ว่าจั่งซี้ล่ะตุ้ย บ่สิเขียนให้แล้วว่า สิลงเลขไว้ให้อยู่ในนี่ล่ะ เพิ่นก็ว่าทำนั่นล่ะ ก็แล้วเลย เสด็จไปเลย บ่หาจักฝันยาวดอก
จังบ่แต่
คือได้นำบักน้อยๆ หาก่อน นี่เท่านี้แหละ เฮาสิตีวางมันก็ตี
ยายเว้าจบแล้วบ่
ตามตัวเลข
เออ
ยายเว้าจบแล้วเนาะ
เออ จบแล้ว มีเท่านี้
มีเท่านี้เนาะ ข่อยสอนได้บัดนี้ อันยายฝันเห็นผู้เฒ่าบ่
ว่าก็บ่เฒ่าแล้ว แล้วก็
ประมาณเท่าไหร่
เฒ่าหือหนุ่มนั่งกลางเนาะ หน้าก็บ่เงยแหม กูเลยว่า คันเขียนช้าปานนี้มาสิเขียนเอา กูว่าจั่งซี้ บ่สิเขียนให้แล้วว่า กูเลยเสด็จก่อน
เพิ่นเขียน
นั่นเลข 8 นี่เลข 6 แล้วว่า
โอ้
ก็ได้ทำนั่นแหละ
เขาเจ้าเขียนที่ไสยาย เขียนใส่พื้นบ่หรือเขียนใส่หยัง
เออ เขียนใส่พื้นไว้
เขียนใส่พื้นไว้เนาะ ฝั่งหนึ่งเป็นเลข 8
เลข 8 อยู่ซั่น เลข 6 อยู่ซี่ว่ะ
8 ก่อนเนาะ
ห่างกัน เท่านั้นนั่งกลางซี่ว่ะ
แต่ว่าผู้เฒ่าเนี่ยนั่งกลาง
เฒ่าขายเลข
เฒ่าขายเลข ได้อายุประมาณเท่าไหร่ยาย
หือ
อายุคนประมาณเท่าไหร่ พอ 60 บ่
ไว้ ลาวก็สิเฒ่า
เฒ่าอยู่เนาะ
จำหมู่แม่ยายเฒ่าพุ่นล่ะ
เออ แม่ยายเฒ่าก็เปรียบ
มันสิเป็นอัน ผู้เฒ่า
เราสิเป็นเก้าอยู่กลางหมู่
นี่แม่ยายมันเป็นสิแม่แม่ตุ้ย ผู้เฒ่านั่งอยู่นี่แม่นี่ความหมายมันนี่เราสิแบบ
คันถืกสามตัวนี้ก็คิ้วหลายเติบอยู่ สิคิดว่าผู้เฒ่าอยู่กลางฮะ 896 วางสิก็ได้เด้เนาะ
เอาสิเนาะยายเนาะ
เอาจังได๋
8 กับ 6 เนาะ
896
ย่ามัน 896
เพราะว่าผู้เฒ่านั่งกลางเนาะ
แล้วก็ 9889 ไปจังซี่แหละ เฮาก็ต้องซื้อรัดไว้หมดตัว
ครับ
896 89
แต่ว่าที่แน่ๆ เพิ่นเขียนเลขให้ยายน่ะคือ 86
เออ คือ 86 มีสอง
แต่ว่าเรานั่งอยู่กลางซื่อ
เออ เอาเลขสองตัวเอาเป็นเลขบนเลขล่างได้ก็ได้ดอก
ครับ
8998
86 89
เท่านั้น
อันนี้เนาะ
มันบ่มีหลายแนวหรอก มันไปดูหลายมันบ่ได้ดอกเลข
ครับ
นั่นสิบ่เว้าไผ มีแต่แจ้ให้พ่อใหญ่คำฟัง เพิ่นคงบ่อยากให้อีผีบ้านี่ยิน
ผู้ใด
คันอีผีบ้าอยู่นี่กูบ่แจ้ให้มึงฟังเลย
เด้อ
อีบ้ากระเทือนน่ะ
คือยายนี่ รถไอ้เย้าทะเบียนอะไรล่ะยาย จำได้บ่ คันใด
ถ้าเบิ่งรถคันมันขี่ไปขายของดูๆ
โอ้ คันเหลืองมันบ่
เออ
คันเหลืองมันแม่นนั่น มันแม่นแต่ว่าแล้วห้องบอก
คันเหลืองไหน คันตูบนี่
คันเราขี่ไป
โอ้ คันนั้นเขา
คันขี่ไปขายอัน
ลอตเตอรี่
โอ้ คันลอตเตอรี่ โอ้ ยายไปจำไม่ได้เนาะ
ว่าคันเลขคันมาเป็นบนก็เป็นล่างเลขมัน เลขรถเนาะ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวรถต้องติดตามทีนึงเนาะ เฮาจำไว้เนาะ
เพราะว่ามีบักหนึ่งมามักมันก็ยังว่า
เดี๋ยว
มักอีเหย้า
เฮาต้องมาตามโค้งสุดท้ายทะเบียนรถคันนั้นก็ได้ หรือจั่งมื้ออื่น มื้ออื่นเอามาเอา มื้ออื่น
ฝันเท่านั้นล่ะ บ่ฝันยาวเด้
เอ้า ยาย
ว่ามันสิเป็นเลขตัวใดเท่านั้นล่ะ เบิ่งเลขรถอีเหย้านำ หาเป็นเลขล่าง
ครับ ฝันส่ำนี้เนาะยายเนาะ
เออ ส่ำนั้น
ฝันว่าผู้เฒ่าเขียนเลข 8 กับเลข 6 ให้
เออ ส่ำนั้น
แต่ว่าผู้ขายนั่งอยู่กลาง เขียนตัวใหญ่
เท่านั้นแล้ว เฒ่า
เฒ่าขายเลข
เออ
แล้วตัวใหญ่บ่ แล้วเลขแล้วเขียนตัวใหญ่บ่เลข
ตัวส่ำธรรมดานี่ล่ะ
ตัวสีใดยาย
ส่ำนี่ล่ะ
ตัวสีใด
จักสีใดแล้ว ลาวหังว่านั่น 8 นี่ 6 ลาวหังว่า
มันก็สิว่า 86 ก็บ่เป็นตุ้ยเนาะ 86 89 แล้วไป
86 68 แพงที่แล้ว เฮาก็
บ้านเลขที่ยายก็
ตัว
เลขบ้านเลขที่ยายก็ 98 แล้วแม่นบ่
เออ
นั่นเข้ากัน
เข้ากันมาพุ่นแหละ
ยังว่า อายุยายเท่าใด
อันยังว่า 85 เนาะ
ยาย 85 เนาะ บ้านเลขที่ 98
แต่ว่าเลข 85 อันน่ะเด้
เด้ ให้สามตัวตีตัวใดยาย ยายว่า
อันยังว่า นั่นดิ
896เนาะ
เออ
เอาตามนั้นแล้ว
เอาตามนี้ล่ะเฮา
เขานั่งอยู่กลาง
ดวงเฮา ดวงไผดวงมัน
ดวงมันเนาะ ตีซอยกันเด้อพี่น้อง ฟังดีนะครับ ยายว่าได้แต่ต่องวดพุ่นละ ยายย้านบ่ถืก ย้านเอฟซีฮ้าย ย้านเอฟซีว่าเนาะ ยายก็นั่งคิดอยู่ว่าสิบอกบ่บอกดอก หมอรวยมาสอดซุมื้อเพิ่น เพิ่นเลยรำคาญ <laughs> ก็เลยได้ให้เนาะ เพิ่นว่า ย้านบ่ถืก ย้านพี่น้องว่านะครับ ยายว่ามีผู้เฒ่ามาขายเลขให้ นั่งอยู่ แล้วก็เลยบอกนั่น 8 นี่ 6 ว่าซั่น แต่ว่าตัวเรานั่งอยู่กลาง ยายก็เลยตีว่าเป็นสามตัว
ก็บอกตัวคักๆอยู่เรื่อยเนาะ
นะครับ เลยว่า
คือเด็กน้อยบอกนั่นน่ะ
ยายเลยว่า อาจจะเป็นสามตัว 896 แต่ว่าตัวที่เขาบอกอีหลีนั่นคือ 86 เนาะ กัน ยายว่ากันนำ 89 นะครับ กับ 96 นี่แหละ ประมาณนี้เด้อนะครับ เดี๋ยวสิวงให้เนาะ แม่ตุ้ยเนาะ หรือวงตัวนี้
ค่ะ
นะครับ วง 86 เนาะ แม่นบ่ยาย วงตัวนี้เนาะ
ตัวที่
วงที่เขาบอกเนี่ยเนาะ
เออ ตัวเพิ่นบอกนั่นละ
เขาวงตัวเดียวเนี่ย เน้นตัวเดียวเนี่ยแหละ แต่ว่าสามตัวเพิ่นมักกันเดียว ว่าผู้เฒ่านั่งกลางเนี่ยเดียวนะครับ แต่ว่าที่เขาบอก เขาบอกว่า 8 กับ 6 เลขมอไซค์นี่ โอ้ นี่หลุดไปอยู่เนาะ
ว่าแม่นางน้อยเท่านี้แล้วบอก คือว่าแม่นางน้อยเท่านี้เป็นผู้บอก
ครับ คือเขาลักษณะก็เกี่ยวก้อนเนาะแม่เนาะ
กูคิดว่าเด้ คือทุกข์คือยากแท้ หาคนโทษไผอีก
แม่นเด้อล่ะเนาะยาย
กูคิดว่าแต่แม่นางน้อยเท่านี้บอกเลขว่าซั่น
โอ้ มอไซค์ผมก็จำบ่ได้ ยายก็จำบ่ได้
เดี๋ยวเพิ่นก็มา แม่ยายเยา
ต้องรอเนาะ
บ่ได้ส่องเบิ่งจักเทื่อ
โอ้ย จักหน่อยมันก็มาดอก
เอาลูกเพิ่นอยู่หั่นบ่ ถามลูกเขา
อยู่หมดทุกคน บักหลิวบักคิวเขามางาน
เด้อ
มางานบักลูกหลานบักตัง โอ้ย กูเป็นน้ำตาไหลอยู่ว่าเท่าเด็ก
เอาแล้วไปได้ทำเลย
งานหยังยาย งานหยัง
งานบวช หลานบักหังบวช เขาสิแจกข้าวหาแม่เขา แม่นบ่ล่ะ แม่มันตายไปบักมัน บักมันสิบวชอยู่
แม่มันเป็นผู้ใด
เมียบักทัง เฮ้ย จังไหน เมียบักทังแม่นผู้ใด
โอ้ย ยายตู้แล้วเนาะ ยายตู้ท่านตายเด้ ยายกัน
บ่ สิเป็นลูกของบักทังว่ะ เป็นแม่บักอันนี้ว่ะ มันจังสิว่ามาบวชเขา มาบวชหาแม่มัน
โอ้ งานบวชเนาะ
งานบวช
บ่มีผู้อยู่
เอา บ่มี เอา ต้องคอยตามทีหลังเนาะ
ค่ะ
ว่าสิมาตามโค้งสุดท้ายให้ หรืออาจสิลงในคอมเมนต์ก็ได้ สำหรับเลขทะเบียนรถมอไซค์เนาะนะครับ ฝันแรกยายคือฝันว่า นี่ล่ะ ก็สรุปว่าฝันแรกยายนี่คือผู้เฒ่ามาขายเลขให้ ซี้บอกว่าคันหนึ่ง 8 คันหนึ่ง 6 แต่ว่าลาวนั่งอยู่กลาง ยายเลยว่าตีสามตัวนี่ 896 แล้วก็ 86 เนาะ กันนำก็คืออัน 98 96 เด้อนะครับ สำหรับฝันยายนะครับ ก็ประมาณนี้แหละความฝันยายนะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นี่แหละ แต่ว่าอันตัวมอเตอร์ไซค์บ่อยู่ ยายบ่รู้ทะเบียน หมอรวยก็บ่รู้เนาะ เดี๋ยวสิตามให้เนาะยายเนาะ ทะเบียนนี่ เขาว่าจะไปหยังก็ยาย มอไซค์ว่าจะไปหยังก็
มอเตอร์ไซค์จูจักขี่ไปหยังวะ กับเย้า มอเตอร์ไซค์เย้า
มีผู้บ่าวมาเพิ่น
มันมีบักหนึ่งมามัก มักหยังวะ
นะครับ
ก็กูสิว่าเลขอยู่รถมันน่ะ คันนั้น
ก็ยังคนมามักมันวะ แต่เขาคนมามักมันเลยคนมักออกเด้เนาะ เอาก็สรุปตามนี้เด้อพี่น้องนะครับ ผู้เฒ่ามาขายเลขให้ยาย ว่าข้างหนึ่งเป็น 8 ข้างหนึ่งเป็น 6 นะครับ ก็เลยว่าวงให้ 86 เป็นตัวเน้นเด้อนะครับ ตัวสามตัวยายตีเองเนี่ย ยายตี 896 นะครับ กับกันนำ 86 เป็น 89 นะครับ หรือ 96 ก็ได้นะ ให้โชคให้มา
เลขรถมันคันมันสาม
แม่กองในงวดนี้เด้อครับ
เลขสามตัวคือกัน
เด้ โอ้ย เอาสั่นเลยบ่ยาย เอาสั่นเนาะ แม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็สิซื้อสามตัวคือกัน 896
มักตัวนี้เห็นบ่ยาย มักตัวนี้เห็นบ่
มักอยู่
นะครับ หรือจะเป็น 6
แม่นมันมามานั่น กูก็สิคิดไว้ กูก็สิคิดว่าซื้อ 8 จังซี่
สิซื้อจังซี่เลยเว้ย เด้
ในใจผู้เดียว
เอา งวดนี้ก็ถือว่าบอกเป็นตัวเนาะ แม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะบ่ได้ตีจักหน่อยเท่านั้นล่ะ
กูก็
บ่ให้บ่ตีคือ 86
เอา 86 สองตัวนั่นเนาะ
ให้สิตีคือสามตัวเท่านั้นนะ ความหมาย
เอาสามก็เอาเก้ามาใส่ติ
เออ เพราะว่าผู้เฒ่านั่งกลางเด้นะครับ แต่ว่า
กะซ้ำเพิ่นบอกอีหมดชุดตัวละเพิ่นนั่งกลาง
ผู้เฒ่าก็เป็นเก้าเนาะ
นะครับ ปริศนาเนาะ ปริศนาน้อยหนึ่งเด้อตามงวดนี้ แต่ว่าก็ตามมาแล้วเด้อนะครับ แม่กองเสื้อมอไซค์เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจจะลงในคอมเมนต์
ค่ะ
พอลงคอมเมนต์ไปมาตามโค้งสุดท้ายเนาะ แม่ตุ้ยเนาะ
แต่วนซื้อเอาในสามตัวละยาย กลับไปกลับมาในหั่นล่ะ
อ้าว บ่ถืกก็อย่าว่ายายเด้อนะครับ โชคให้มัน
ว่าคือกัน
จ้ะ
พอยายเราก็ย้านพี่น้องว่าเรา เราบ่อยากบอก เราย้านบ่ถืกย้านคนว่าให้ว่าซั่น
โอ้ย บ่มีผู้ใดว่าดอกยาย มันก็บ่มีผู้ใดฮู้เนาะ
เสียงบัว
ว่ามันสิออก
มาถามหลายเทื่อ
ครับ ครับ สันต์ยายนะ ขอบคุณหลายๆ ให้โชคให้หมานนำแม่กองในวันนี้เด้อนะครับ สวัสดีครับ